มาครับคลิปนี้ อัปเดตศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับคลิปที่ผ่านมา คู่เอกได้มีการถอนตัวออกไป นั่นก็คือทางของ วันชัยน้อย พีเคแสนชัยนะครับ บ่พร้อมครับบ่พร้อมมีอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายบ่พร้อม ถอนตัวออกไปกับการชกกับ เพชรสยามจอพัทยาครับ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตครับอัปเดต อัปเดตเอาเฉพาะคู่เอกเลยครับคู่เอกเน้นๆเลย ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์เจอกับ ไมเคิลซาวาสจากประเทศไซปรัสครับซุปเปอร์เล็กกะ แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับแชมป์สดๆร้อนๆเลย นะครับ ไฟนี้ก็เบ่งขึ้นมาเบ่งขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับ เจอกับนักชกต่างชาติครับ ไมเคิลซาวาสนะครับมาเบิ่งข้อมูลกันเลยครับ เปรียบเทียบสัดส่วนรูปร่างครับ ข้อมูลนะครับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ เป็นยอดไดแอดจากศึกจิตเมืองนนท์นะครับ ส่งเข้าประกวดมวยไทยเจ็ดสีครับแชมป์จิตเมืองนนท์นะครับของซ้อเอครับเด็กในคาถาของซ้อเอ เป็นยอดไดแอด มาเก่งมาจากทางขอนแก่นหมดแล้วครับหรือว่าชื่อเก่าเดิมๆกะ หกสี่เอียวดาบโต้งบ้านไผ่นะครับ ก่อนที่ ซ้อเอจะดึงเขามาอยู่ในสังกัดจิตเมืองนนท์ครับมาปลุกปั้นจนโด่งดังเป็นแชมป์ช่องเจ็ดเท่าเสมอนี่ครับ นี่นะครับเดิมๆตอนเป็นเด็ก ข้อมูลครับข้อมูลซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ ครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับชกมาแล้วบ่ต่ำกว่าร้อยเทื่อละครับ เพราะว่า เขาก็มาจากยอดไอแอดตัวกันทางภาคอีสานครับ มวยขวาครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือ ซ้อมค่ายจิตเมืองนนท์นะครับปล่อยๆกะหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับน้ำหนักชกดีก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับ ชื่อเก่าๆกะหกสี่เอียว สิทธิ์เซียนแอหรือว่าดาบโต้งบ้านไผ่ครับสไตล์ก็เป็นมวย ขวาครบเครื่องครับจังหวะฝีมือครับ ฟอร์มล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับ เบียดเอาชนะจอมพลันชัยครับเหมือนกับ พลิกล็อกเลยนะครับพลิกล็อกละนี่ละนาดเลยสามยกนี่ เป็นร่องจอมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ช่วงตัว ออกมาเล่งฉายยกสี่ ฉายยกสี่ออกอาวุธเน้นๆจอมเพชรยังบ่ถึก ซุปเปอร์เล็กก็เป็นฝ่าย เบียดเอาชนะไปคว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ไปครับ อ่า สถิติย้อนหลังก็มี ชนะจอมพลันชัยนะครับแล้วก็มี แพ้สมรักน้อยเมื่อเด็ดเจ็ดแปดเก้า ก็มี แพ้สมรักน้อยมวยเด็ด ชนะสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าพัดแพ้ชนะกันแล้วครับ อ่าแล้วก็มีเสมอกับธงน้อยวอสังประภัยนะครับแล้วก็มีแพ้ธนูเพชรวอสังประภัยครับ นี่ครับสำหรับเวทพิกัดก็อยู่ที่ ร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามสามร้อยสามห้าบ่เกินนี่ครับ นี่ครับคู่นี้สังเกตเบื้องที่เวทครับเบื้องที่เวท มากันที่คู่ชกครับคู่ชก ไมเคิลซาวาสครับจากประเทศไซปรัสครับต่างชาติครับจากประเทศไซปรัสซ้อม อยู่ค่ายบางเท่าครับตะกี้ก็อยู่ครับเป็นเด็กของเสี่ยโบทแหละครับตะกี้ก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับของเสี่ยโบท ไปชกมาเหมือนแล้วครับวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพใหญ่ก็ไปมาแล้ว คลิปนี้ตอนต่อยวันครับคลิปนี้เอาชนะน่าจะจำบ่ผิดน่าจะเป็น สิงห์ทองน้อยปอเตระกุลครับ ซาวาดก็ไปเหยียบทุกเวทีแล้ว อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็ไปมาแล้ว นี่ครับอันนี้เป็นไฟตอนชกกับสมิงเดชเนาะอนุวัฒน์ยิมนะครับ สำหรับข้อมูลของไมเคิลซาวาด นะครับอายุยี่สิบห้าปีนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับจากประเทศไซปรัสครับ ชกมาแล้วก็เกือบเกือบร้อยคือกันครับ เป็นมวยเข่าจังบวกกับฝีมือครับซ้อมค่าย บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ภูเก็ตนะครับปล่อยๆกับหก สิบเจ็ดกิโลกรัมครับฉายาเก่ากับ ไมเคิลซาวาดเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ สำหรับฟอร์มก็มี แพ้สมิงเดชออัจฉริยะหรือนออนุวัฒน์ยิมนะครับแพ้สองไฟติดเลยแพ้สมิงเดช ก่อนหน้าไปอีกก็มี ชนะจอมพลันชัยนะครับแล้วก็ชนะน็อกลุ่งแสงตะวันนะครับ ถัดไปอีกก็มี ชนะมหาเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับนี่ครับสังเกตเบื้องน้ำหนักของซาวาด นี่ซาวาด ต่ำๆร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดครับ อ่า นี่ เบิ่งสถิติครับนี่ เบิ่งเวทครับซุปเปอร์เล็กนี่ ชกอยู่เต็มที่ร้อยสามสิบห้าครับร้อยสามสามสามสี่สามห้า ซุปเปอร์เล็กนี่สิเสียเวทเสียเปรียบเวทเสียเปรียบรูปร่างอยู่ ตามสถิตินี่ซุปเปอร์เล็กเสียเปรียบเวทเลยล่ะนี่ เห็นบ่ ซาวาดนี่สิชกสามห้าสามหกสามเจ็ดนะ ซุปเปอร์เล็กจะอยู่ที่ สามสามสามสี่ไม่เกินสามห้าครับอ่า นี่คือสถิติ การชกที่ผ่านมาแล้วก็น้ำหนักที่ชกครับ คู่นี้นะครับ เทียบฟอร์มเทียบน้ำหนักแล้วซุปเปอร์เล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือ นี่ ก็สิเสียเปรียบแรงปะทะอยู่นิดหน่อยแต่ว่า นี่แล้วก็มาเบิ่งฟอร์มอีกคือกันครับอ่า ซุปเปอร์เล็กนี่เป็นจังหวะฝีมือครับอ่าจังหวะฝีมือ แพ้พวก มวย เข่าแพ้แพ้กับแพ้พัดแพ้ชนะสมรักน้อยแพ้ธนูเพชร มาทีนี้มาเบิ่งซาวาดครับซาวาดซาวาดไมเคิลเนี่ย แพ้ไผแพ้สมิงเดชสมิงเดชเป็นมวยแบบใดสมิงเดชเป็นมวยจังหวะฝีมือ ชนะจอม จอมนี่เป็นมวยเข่าเออชนะลุงแสงตะวัน ลุงแสงตะวันก็เป็นมวยเข่า ชนะเพชรมหาโชคเพชรมหาโชคก็เป็นมวยเข่า เบิ่งจากฟอร์มแล้วไมเคิลซาวาด บ่แพ้เข่าครับแต่ว่าแพ้มวยฝีมือนี่แพ้เห็นบ่ สมิงเดชอัจฉริยะนี่แพ้จังหวะฝีมือ อ่าแล้วบัดนี้ ซุปเปอร์เล็กเป็นมวยจังหวะฝีมือเด้อบาดนี่จังหวะฝีมือ ที่บ่แพ้ มวย จังหวะฝีมือคือกัน สิแพ้พวกมวยเข่าเด้ครับ ซุปเปอร์เล็กนี่ ซาวาดนี่ออกไปทางจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ ครบเครื่องทุกลูกครับ บ่แม่นมวยเข่าจ๋ามันเถาะสำหรับไมเคิลซาวาดนี่ อ่า มาเบิ่งฟอร์มนี่เห็นบ่นี่ ถนัดเข่าฝีมือซั่นว่าบ่แม่นเข่าจ๋า คิดว่าเข้าทางซุปเปอร์เล็กครับคู่นี้ เดินมาให้เตะหลอกเตะหลอกต่อยชิงจังหวะครับคู่นี้ หายใจอิ่มๆบ่เมื่อย เสียเปรียบแรงปะทะนิดหน่อยแต่ว่าฝีมือเจอฝีมือ คิดว่า ซุปเปอร์เล็กเอาตัวรอดได้ครับ คู่นี้ ออกไปที่ซุปเปอร์เล็กครับ คิดว่าจังหวะฝีมือจะเอาตัวรอดได้นะครับ เพราะว่าคู่ชก แพ้ทางมวยจังหวะฝีมือนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงตามฟอร์มครับแต่ว่า มันก็บ่เสมอไปหรอกครับอันนี้ก็เป็นคือเป็นการคาดการณ์ครับเป็นการคาดการณ์ย้ำ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับ ต้องดูด้วยเนื้อตัวการฟิตซ้อมมาแบบไหนด้วยนะครับอันนี้คือ ข้อมูลอ้างอิงตามฟอร์มการชกครับออกตัวไว้ก่อนครับ เออลืมบอกครับใครยังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคู่นี้ เอาคู่เอกมา ให้รับชมเลยครับเอามาวิจารณ์คู่เอกคู่เดียวเน้นๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปทวนครับทวนทวน ว่าผมได้ให้ผู้ใดไว้แน่ สำหรับอาทิตย์ที่สิมานี่เอาทวนไปทวนครับไปทวน คู่แรกนะครับสำหรับคลิปก่อนที่ผมให้ไว้ผมให้ไปที่ ชอบไปที่กัปตันครับอ่า คู่สองนะครับชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมนะครับ คู่สาม ชอบไปที่มนพลามครับมองว่า ไอ คิว ดี หาทางเอาชนะเก่งครับมนพลาม แล้วก็คู่เอกไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ น้ำเงินน้ำเงินแดงแดงครับอาทิตย์นี้ครับ ขอให้โชคดีโชคเข้าข้างเฮา เป็นคือจังความคิดครับเป็นคือจังวิเคราะห์วิจารณ์ไป ครับผมยังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ